บ่เข้าเว้ย เอาอีกสิ
ไม่เอาเลย
พลิกว่าหันล่มเว้ย
สิขาดที่เราบัดแก๊ดแก๊ดล่ะ พลิกข้างหันหลบ
ลงเตาลงได้อยู่บ่
โอ้ย บ่ได้ลงดอก
เอาเฮ็ดจังได๋
ค่อนไว้
ค่อนไว้ซื่อ
ค่อนไว้
บ่เอาแล้ว
ตัวนี้เอาไปเฮ็ดลักซักขึ้นมา เฮ็ดลักหัวคันคู่สา นั่น ขาดแล้วตัวอันที่ทนคน
บ่คน พวกขยะบ่คน
ค่อนฟืน ต้นเดียวบ่นี่
ต้นเดียว
อุ้ย มาต้นใหญ่แท้ นี่คือไม้เปื่อยพี่น้อง มันค่อนฟืนหน่อยไว้ ฟืนใหญ่นี่ก็เอาเครื่องมาให้เขาตัดให้เนาะ
บ่มีเงินจ้างก็สิได้เอาแบบนี้แหละ
นี่นะ ใหญ่ๆ นี่นะ
ใหญ่ๆ นี่ละ เอาโลด
โอ้ย เจ้ามาสิฟันขาด
สองมื้อสามมื้อพุ้นละ
เอาไปเป็นดึงบ่ได้ดอก นั่นเราเก่งพี่น้อง เกี่ยวข้าวออกแล้ว แล้วก็ฟันฟืน เพราะว่าเขามาจกหนองสานะพี่น้องนี่ จะปลูกสวนกล้วยนี่ โครงการนี้จะปลูกสวนกล้วย ก็เลยคือไม้ลง แล้วซุมน้อยนี่ก็พักก่อนบ่
พักคือกัน
มื้อหน้า
หลาย
มื้อหน้าบ่จังเอาต่ออันนั้น
มื้อหน้าพุ้นละ
เฮ็ดแกมกันไปนำเนาะ ไผก็เฮาใส่แต่แก๊สเนาะ
ใส่แต่แก๊สหลายกับเปลือง
แม่นอยู่ น้อยๆ แนวนี้ก็ดังดีๆ ออยไฟน้อยๆ มาแต่เช้าหั่นติ
บ่ 4 โมงนี่ละ
ฟันขาดบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เพิ่นบ่มีอันเลื่อยเครื่อง คันสิจ้างเขาก็บ่มีเงิน เพิ่นว่า ใส่
บ่มี
นั่น
พอได้ให้แต่หลานไปโรงเรียน
ติพี่น้อง
เป็นไงก็เฮ็ดเอาแบบนี้ละ
ตะลีตูนเพิ่น ท่านเพื่อสิขาดได้ บ่แม่นว่าจะขาดง่ายๆ เด้ ผ้าเพิ่นก็ดังแต้งแต้งแต้ง เก่งเติบเด้พี่น้อง มือโพงเบิดเด้ ยามนอนบ่ปวดเบิดบ่มือนะ
โอ้ย เจ็บเบิดโตพุ้นละ
พุ้นน่ะ คะแนนแต่มันยังเปียกแน่เนาะ
เวลามันยังอันนี้อยู่ ทานง่ายอยู่
ถ้าแม่นว่ามันแห้งซ้ำนี่เจ้าฟันบ่ขาดง่ายเด้นี่ โอ้ เก็บไปก่อน เออ เก็บไปก่อน โอ้ <laughs> โอ้ย เบิดแฮงอะ แนวผู้หญิงเนาะพี่น้อง ก็จั่งซี้ละ เฮ็ด ผู้หญิงผู้เดียว ฮะ